ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAT CH Gamer นะครับวันนี้นะครับผมก็อยู่กันในเกม FR Legends นะครับและในวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการแจกมอดรถกระบะแต่งซิ่งคันนี้นี่เองนะครับ ก็ ที่ผมให้ไปเนี่ยมันจะเป็นแค่ตัวรถกระบะนะครับให้เราไปแต่งเอาเองเนาะอันนี้ผมก็แต่งเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะ ประมาณนี้เลยเนี่ยทุกคนเป็นไง สวยๆอย่างนี้เลยเป็นไง โอ้โห เป็นไง มีคอกด้วยโคตรเฟี้ยวทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยครับสำหรับรถกระบะคันนี้นะโอเคเดี๋ยวเราลองไปขี่ให้ดูกันเลยดีกว่าว่ากระบะคันนี้เนี่ย
Wow.
มันขี่ได้เข้ามือผมไหมสนุกผมไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวลองไปดูกันเลยครับทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ นี่เราก็ลองขี่ไปดูเลยนะทุกคนนะ ปึ๊บ นี่อาจจะดิฟไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะทุกคนนะ เห็นไหมแค่นี้ยังดิฟพลาดเลยอะแต่ก็ถือว่าทรงสวยเลยนะครับกระบะคันนี้ นะครับก็เดี๋ยวจะหามอดอื่นมาแจกเรื่อยๆนะครับทุกคนนะ ก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับก็ถ้าใครอยากได้มอดอื่นๆอะไรเงี้ย นี่ติดตามไว้เลยนะครับ ก็เครดิตมอดคันนี้นะครับก็ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ละกันนะครับใต้ล่างคลิปนี้นะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ด้วยก็ได้ นะครับ โอเคประมาณนี้เลยสำหรับกระบะคันนี้นะก็ถือว่า สวยเลยนะครับถ้าไปแต่งลายไปทำอะไรหน่อยนะผมว่าสวยนะ แต่สำหรับผมผมชอบสีดำนะผมไม่ชอบแต่งลายอะไรเงี้ย ก็จะประมาณนี้แหละครับสำหรับ มอดรถกระบะคันนี้นะครับ แง่เป็นไง ขี่อย่างเฟี้ยว
Yeah. Oh, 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 yeah.
Remix by DJ เปา
ทำไมเธอดูช่างน่ารักจัง เพราะอะไรที่ทำให้ฉันต้องชอบเธอเอ้ยรู้อยู่แล้วว่าฉันไม่คู่ควรกับเธอ จะทำอย่างไรให้เธอมาสนใจ แต่แล้วฝันก็เป็นจริง เมื่อเข้าไปใกล้เธอใจของฉันสั่นไม่ไหว ถ้าเธอนั้นโสดอยู่ อยากให้
เอาละครับก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับถ้า ใครชื่นชอบในรถกระบะคันนี้นะอยากจะลองไปโหลดเล่นก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับก็ นะครับถ้าใครอยากลองโหลดเล่นนะครับแต่ไปแต่งเองนะผมย้ำนะไปแต่งเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ช่องผมด้วยนะกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็ ถ้าจะมีรถอะไรมาแจกเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปมาให้ละกันนะครับก็ถ้าใครอยากจะได้มอดอะไรก็สามารถขอกันมาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะหามาให้นะทุกคนนะ ก็สำหรับคลิปนี้ทุกคนต้องขอลาไปก่อนแล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปแล้วทุกคน บ๊ายบายครับผม